ก็หลังจากจบช่วงพักเบรกทีมชาติฟุตบอลลีกก็กลับมาเตะกันตามปกติรวมไปถึงช่วงกลางสัปดาห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรูปแบบใหม่ก็จะลงสนามนัดแรกกันวันนี้ด้วยซึ่งถ้วยใหญ่สุดของยุโรปเนี่ยแมนยูไม่ได้ไปเตะนะเผื่อว่าใครจะถามหาแต่คืนนี้เด็กผีก็อย่าลืมเพราะทัพปีศาจแดงมีเกมคาราบาวคัพรอบ 3 ตอนตี 2ตรงซึ่งเจองานไม่ยากเท่าไหร่ต้องต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างบาร์นสลีย์จากลีกวันโดยจะมีการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ด้วยเพราะฉะนั้นเราไปดูความเคลื่อนไหวก่อนเกมกันสักหน่อยว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างแต่ว่าก่อนจะไปรับชมเนื้อหาฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับมาเริ่มกันที่อาการบาดเจ็บของนักเตะกันก่อนเพราะว่ากองหลังตัวหลัก3คนได้แก่มัทไทเดลิกลิซันโดมาติเนสและนุสแซมาสราอุยที่ถูกเปลี่ยนตัวออกช่วงครึ่งหลังในเกมที่บุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตันจนเด็กผีกังวลว่าจะมีอาการบาดเจ็บกันหมดหรือเปล่าแต่ล่าสุดในการแถลงข่าวก่อนเกมคาราบาวคัพเอริกเทนฮากก็ออกมายืนยันว่าทั้ง3คนไม่ได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดและพร้อมลงสนามในค่ำคืนนี้ด้วยโอ้ยแบบนี้ก็ค่อยโล่งถ้าเกิด3คนนี้เจ็บไปเนี่ยบรรลัยเกิดเลยนะมันอาจจะมีแฮร์รี่แม็กควาย standby อยู่แต่มาสราอุยนี่สิ ต้องโยกดาโลไปขวาแล้วใครจะเล่นซ้ายล่ะถูกต้องไหมแล้วก็ไม่อยากให้นักเตะเจ็บอีกแล้วพอแล้วไม่ไหวแล้วเด็กผีรับบ่ได้ ส่วนอัปเดตนักเตะที่บาดเจ็บอยู่ล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวว่าเมสันเมาท์ได้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่แล้วซึ่งเมาท์เพิ่งลงสนามได้แค่2เกมแรกของฤดูกาลก่อนเจ้าตัวจะเจ็บและต้องพักไปใน2เกมหลังสุดและถึงแม้ว่าเมสันเมาท์จะยังไม่พร้อมลงเล่นกับบาร์นสลีย์ในศึกคาราบาวคัพรอบ3คืนนี้แต่เอริกเทนฮากก็ระบุว่าเมาท์นั้นมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นและน่าจะกลับมาลงสนามได้ภายในเดือนกันยายนนี้อ้าวลุ้นกันต่อไปเด็กผีเมสันเมาท์น่าจะเป็นนักเตะบาดเจ็บคนล่าสุดที่น่าจะกลับมาลงสนามได้ในเดือนนี้ส่วนพวกลุคชอเลนี่โยโรลาสมุทฮอยลุนเนี่ยอาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะฮอยลุนเนี่ยมีโอกาสได้ลงฝึกซ้อมแบบแยกเดี่ยวไปแล้วทางฝั่งของเลนี่โยโรรออีกประมาณ1เดือนเดี๋ยวจะกลับมาซ้อมได้ส่วนทางฝั่งของลุคชอเองก็คิดว่าเดือนหน้าน่าจะกลับมาเช่นกันนะมาปิดท้ายกันที่นักเตะลูกรักของเอริกเทนฮากที่เด็กผีตั้งฉายาให้อย่างแอนโทนีดูทรงพ่อคงจะไม่รักเหมือนเดิมซะแล้วหลังมีนักข่าวไปถามกุนซือใหญ่วัย 51 ปีว่าในเกมกับบาร์นสลีย์เราจะได้เห็นแอนโทนีลงสนามให้แมนยูหรือเปล่าซึ่งเอริกเทนฮากก็ตอบกลับไปว่า เราซ้อมกันทุกวันและนักเตะแต่ละคนก็ต้องทำตัวเองให้คู่ควรที่จะได้ลงเล่นนั่นคือฟุตบอลอาชีพนั่นคือฟุตบอลระดับสูงและนั่นคือกฎนักเตะแต่ละคนต้องสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองส่วนผมก็มีหน้าที่เลือก 11 ตัวจริงที่เล่นร่วมกันได้ดีที่สุดลงสนามแน่นอนว่าเขาไม่พอใจสักเท่าไหร่เขาอยากลงเล่นและกำลังต่อสู้อย่างหนักเพื่อที่จะได้ลงสนามนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังจากนักเตะทุกคนในทีมพวกเขาควรจะมีทัศนคติแบบนี้นักเตะคนอื่นๆกำลังทำผลงานได้ดีมากๆและเขาก็ต้องแย่งตำแหน่งมาให้ได้เองเรามีทั้งอามัดกับกานาโชที่เล่นได้ดีมากๆส่วนแรดฟอร์ดก็เพิ่งทำประตูได้ในช่วงสุดสัปดาห์ตอนนี้แอนโทนีต้องกลับมาให้ได้ซึ่งเขามีความสามารถดีพอที่จะทำแบบนั้นถ้าเขาทำเรื่องที่ถูกต้องแล้วเขาก็สามารถเบียดแย่งตำแหน่งกับนักเตะคนอื่นๆได้ ก็ตามนี้เลยแอนโทนีหมดแล้วนะลูกรักไม่มีอีกแล้ว ซ้อมไม่ดี ลงเล่นไม่ได้เรื่องก็ต้องนั่ง ถึงซ้อมดีแต่ลงไปก็ไม่มีประโยชน์ก็อาจจะต้องนั่งยาวๆนะแล้วช่วงนี้อามัดก็ดีเหลือเกินกานาโชเองก็โหดเหลือเกินรวมไปถึงมาคาแรดฟอร์ดถ้าหลังจากนี้ยังเล่นได้แบบนี้ต่อไปโอ้โหบอกเลยว่านั่งก้นด้านแน่ๆแอนโทนีและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก่อนศึกคาราบาวคัพรอบ 3 ที่แมนยูจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของบาร์นสลีย์คืนนี้ 2:00 นนะเด็กผีอย่าลืมมีถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 ด้วยก็เข้าไปดูเข้าไปติดตามกันได้ถ้าใครนอนดึกแล้วไม่มีปัญหานะจ๊ะคิดว่าแมนยูจะชนะกี่ลูกดีจะผ่านไปได้แบบสบายๆจะถล่มจนเละเลยไหมฟอร์มการเล่นจะสวยหรูขนาดไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะรวมไปถึงสถานการณ์นักเตะบาดเจ็บเริ่มจะคลี่คลายขึ้นมาบ้างแล้วนะเด็กผีอ้าวคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาแล้วก็อย่าลืมดูจบแล้วฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจและกดเป็นคลิปโปรดให้พี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะครับ